ดีครับวันนี้มารีวิวนะคะ เป็นชีสพายไวท์ช็อกทอมแอนด์เจอรี่นะคะ อันนี้เราสั่งมาจาก GrabFood นะคะ กัดข้างในสิลูกว่าข้างในเป็นไงบ้าง เป็นช็อกโกแลตใช่ปะโอ้ยมีไส้ข้างในเป็นชีสอะ
ขอดูหน่อย โอ้ยเยอะ ชีสเยอะมากเลยอ่ะ
อร่อยมากวะ ฟินไหมลูก
อร่อยไหม
หวานไหม
หวาน
หวานเกินหรือว่าไง
รสชาติเป็นยังไง หอมไหม
หวานมากเลย
หอมไหม
ชีส แม่ทานชีส
ละมุนไหมลูก
ละมุนปะ เดี๋ยวต้องกัดอีกคำหนึ่ง
ละมุน
อ่ะกัดอีกคำ จิ้มอะไรคะ
มีสตรอเบอรี่ให้จิ้มด้วยจิ้มไหมคะ
ดังกรุบกรับนะคะ ชีสที่อยู่ข้างในนะคะ มือถือไม่ยอมโฟกัส นี่
หอมไหม
แซ่บบัว มีน้ำสตรอเบอรี่ อันนี้แถมมากับนี้ใช่ปะ แถมสตรอเบอรี่มานะคะ กินไหมลูกสตรอเบอรี่อ่ะ
ตรงนี้น่าจะตัดเลี่ยนไง
กินชีสอย่างเดียวกว่า
ตัดเลี่ยน
กินชีสอย่างเดียวใช่ปะใส่สตรอเบอรี่น่าจะตัดความเลี่ยนของชีสนะคะ ฝนตกพรำๆแบบนี้นะคะ เราควรหาอะไรหวานๆกิน อันนี้คืออะไรลูก
ครัมเบิล
คัมเบิลอร่อยไหม
นะ
อันนี้สั่งมาจาก GrabFood นะคะ ร้านเขาอยู่ตรงถามเจ้าหน้าที่ GrabFood เขาบอกว่าร้านอยู่ทางไปสวพนะคะ สวพเก่า นี่ชีสนะคะ
สตรอเบอรี่ให้เป็นลูก
ไหนเนี่ยลูก ฟินมาก ฟินมากแม่ใช่ไหม75 บาทนะคะ